มาดูคันเมตรสี่สิบห้าแต่ว่าขยับทำนองช้าลงครับแบบสายสาเนิบครับ เฮ็ดเสียงไวก็ได้เสียงช้าก็ได้ขึ้นอยู่กับ ความแข็งอ่อนของของคันครับ ครับ ใบบางใบหนา อันนี้สายช้าเนิบครับ ฟังสบายหูสบายหูครับ คันเมตรสี่สิบห้าครับ